เลย
สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ จานชูเจอของแท้แล้ว
เดี๋ยว เข้าตัด ไปเก็บหูไปเนี่ย
ถ่ายให้เขาดูก่อนก็ได้
ไปเก็บหูไปบอกเก็บก่อนเด้อก่อนตัดอ่ะ
เอามาตัดเอง
เอากุญแจได้เอากุญแจพวกนั้นมาหมด
อ้าว ไม่มีคนตัดเลยครับ เติมน้ำมันไม่ได้
เอากุญแจเก่ามันเด้แต่ว่า
กุญแจรถแมคโคร ที่ล็อกน้ำมันหายครับ
เอาตัดเจ้าอ่ะ
เอามาตัดเอง
ก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้ ต้องหาคนรับจบครับ
นาน แป๊บเดียว
มานี่อันใหม่มาเนี่ยมีลูกมาเนี่ย
เอา
ว่า เอาลูกมาว่ามา
ลูกมันอยู่กับพี่เกียรติ
ว่าเจ้าล็อกมาว่าน่ะ
รอไปเลยรอมา
เนี่ย เอาล็อกไว้ดิล็อกไว้เดี๋ยวไปหาตัดเรื่องมัน
อ้าวได้เวลาเติมน้ำมันแล้วครับ เนี่ยคนเติมครับเนี่ย ทำงานไม่รอบคอบเลยครับเนี่ย ใช้เวลาเติมน้ำมันนี่เป็นชั่วโมงครับ รถแมคโครวันนี้
หลอกเตะเทวะ โอ้เอาตัวตัดมานั่งเลย สุดยอด ได้ของไหม ของ
ล็อกแน่เลยล็อกเลยนะ
ฮะ
ล็อกกันได้ล็อกกัน
เติมเท่าไหร่เนี่ย ผู้ใหญ่ เติมเท่าไหร่
แล้วดอกแจตัวนี้มีไหมอ่ะ
ไม่มีก็ตัดเหมือนเดิมพรุ่งนี้
เอา
นี่หาล็อกเนี่ย ในเจ้าวิ
เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าจะได้ไปอีกรอบแล้วจะได้นอนรอเลย ดับเครื่องจอดนอนเลย
ทีแรกลืมเอากุญแจมาครับกุญแจหายทีนี้เอามา3 รอบครับถึงได้เติม